เริ่มงานวันแรกค่ะ <coughs> ไปค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เริ่มงานวันแรกของต้อนะคะ ลุยงานกันต่อค่ะวันนี้ค่ะ หิมะก็เต็มไปหมดเลยเนาะค่ะ วันนี้อากาศแบบว่าบ่ติดลบค่ะ แต่ว่ามีฝนลงมาปรอยๆ นะคะ มีฝนลงมาปรอยๆ ค่ะมื้อนี้ค่ะ มารอรับลูกชายค่ะ ดูกองหิมะค่ะพี่น้องค่ะ กองหิมะ กองหิมะเต็มอยู่ค่ะ ล้นจนบ่เห็นนั่น อันหน้าต่างนั่นลูกชายเนาะค่ะ อุ้ย เมืองไทยฮ้อนๆ มาเอาความเย็นนำต้อเด้อจ้า สวัสดีค่ะ วันแรก วันงานวันแรกค่ะ ทำงานวันแรกนะคะ วันนี้ก็ทำตรงข้างบนโรงงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ต้อก็เลยสิมาทำบ้านเถ้าแก่เนาะค่ะ ทำบ้านเถ้าแก่เพราะว่ามีคนช่วย คนที่ทำแทนต้อมื้อนั่นนะคะ เขาก็ยังได้ทำงานต่อจนถึงสิ้นเดือนอยู่เนาะค่ะ ก็เลยแบ่งงานกันทำเนาะค่ะ วันนี้ต้อก็จะมาทำบ้านเถ้าแก่ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ข้ามคืนเดียวนะคะ หิมะค่ะ ตอนนี้ฝนตกปรอยๆ ทั้งคืนนะคะ น้ำแข็งละลายจากต้นไม้ที่สวยๆ ตอนนี้ไม่มีหิมะเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวต้อสิพาทุกคนดูค่ะ แต่ว่าลมแรงมากนะคะ เดินออกไปนี่ต้องหนาวมากๆ เลย เพราะว่าลมแรงนะคะ ต้อจะพาดู ถ้าหิมะละลายนะคะ ฝนตกลงมาปรอยๆ ถนนสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ มันจะเย็นสบายหรือว่าจะหนาวนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้จะหนาวนะคะ ทุกคน จะหนาวมากถึงเย็นมากค่ะ แต่ถ้าหิมะตกจะไม่หนาวเลยนะคะ ต้อจะพาดูค่ะ ข้างนอกลมแรงมากค่ะ ต้อนั่งอยู่ในรถอยู่นะคะ นี่ค่ะทุกคน สภาพถ้าฝนตกปรอยๆ แล้วก็ลมต้นไม้ที่น้ำแข็งเกาะเต็มเมื่อวานนะคะ วันนี้ไม่มีน้ำแข็งแม้แต่นิดเดียวนะคะ ไม่มีหิมะเลยนะคะ ถนนก็จะเดินยากแล้วก็ลื่นด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกิ่งไม้หักด้วยค่ะ เพราะว่ามันลมแรง กิ่งไม้หักด้วยค่ะทุกคน ตรงนี้ค่ะ ต้อก็จะจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ารถขับเข้าไปในตรงที่บ้านไม่ได้ค่ะวันนี้ เพราะว่า ดูสิคะ เพราะว่าหิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูตรงหลังคาบ้านเนาะค่ะ เป็นหนามาก นี่ค่ะ ต้อก็จะพาทุกคนเดิน มันจะลื่นมากเลยค่ะ เนี่ย เพราะว่ามันเปียกเนาะจ้ะ ต้อพาเดินดูเนาะค่ะ นี่คือมันเป็นน้ำแข็งนะคะเนี่ย มันเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งเกาะในเนาะค่ะ นี่ ทำให้เราลื่นเลยค่ะ ต้องค่อยๆ เดินระวังมาก เพราะว่ารถต้อนี่ก็ส่ายเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่เกาะถนน รถต้อจ้ะ นี่ ลมแรงมากถึงกับกิ่งงาไม้หักเนาะค่ะ ต้อก็สิพาทุกคนเอารถจอดไว้นี่ แล้วก็สิย่างเข้าไปในบ้านหลังนี้เนาะค่ะ เดินเข้าไปในบ้านหลังนี้ ต้อต้องเดินริมๆ ถนนนะคะ ริมถนนที่มันน้ำไม่เป็นน้ำแข็ง ตรงนี้เป็นน้ำแข็งมันลื่น ต้อก็สิค่อยๆ ไปเนาะค่ะ วันนี้เรามาทำงานเป็นวันแรกค่ะทุกคน ก็ทำสบายๆ นะคะ เพราะว่า อู้ ลื่น ลื่น ลื่นค่ะ ก็สิลื่นมากเลยนี่ นี่ค่ะ ค่ะ ทางที่ต้อเดินเข้ามาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หนาวแฮงขนาดเลยจ้ะ เบิ่งนี่นะ มะหนาขนาดใดจ้ะ มือต้อสั่นเลยค่ะ หม่องนี้ต้อขับรถเข้ามาจอดบ่ได้เนาะจ้ะ ต้องจอดรถไว้ถนน แล้วต้อสิเข้ามาทำงานบ้านก่อนเนาะจ้ะ มีแต่หิมะเนาะค่ะเดี๋ยว แต่ว่าต้นไม้หิมะออกหล่นเบิดแล้วเนาะค่ะ ลมแฮงค่ะ ไปทำงานกันค่ะ ทำงานบ้านกันต่อ ลุยงานกันต่อค่ะวันนี้ค่ะ นี่ต้อก็ย้ายมาแฟลตเถ้าแก่แล้วนะคะทุกคน ต้อย้ายมาแฟลตเถ้าแก่แล้วเนาะค่ะ ก็สิได้ไปทำงานแฟลตเถ้าแก่ต่อเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่แฟลตคนแอฟริกาทำเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ แต่ว่าถนนตรงนี้สิลื่นมากค่ะ ต้อสิให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าไอ้บัดนี้การสิแก้ปัญหาถนนลื่นสิเฮ็ดจั่งใด คือเพิ่นสิเอาหินหว่านเนาะค่ะ เอาหินหว่านใส่ไอ้ตรงที่เป็นน้ำแข็งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเพิ่นเอาหินเนาะค่ะ หว่านใส่ กะซั้นสิย่างบ่ได้เลยนะคะทุกคน นี่คือการแก้ปัญหาของการพื้นเป็นน้ำแข็ง ถ้าเพิ่นบ่เอาหินหว่านใส่จั่งซี้ ก็สิบ่สามารถย่างได้เนาะค่ะ มันก็สิลื่นเนาะค่ะ ฉะนั้นเพิ่นก็ต้องเอาหินน้อยมาหว่านใส่เนาะค่ะ ก็นี่แหละค่ะ คือประเทศที่เป็นน้ำแข็งเนาะค่ะ ตามถนน รถเดิน คนเดินเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเอาหินน้อยหว่านใส่เนาะ ต้อก็สิพาทุกคนไปทำความสะอาดบ้านเถ้าแก่ต่อเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันแรกที่ต้อมาทำงานเนาะค่ะ ก็รู้สึกว่าลำบากจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่บ่อยู่น้ำแข็งก็ละลาย ฝนก็ตกรินป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ น้ำแข็งละลายเนาะค่ะ ก็เลยทำให้ต้อเดินมาลำบากจักหน่อย มื้อลุนสิได้เอาอันแนวเป็นเหล็กใส่รองเท้ามาเนาะค่ะ เวลากันเวลาเดิน เฮาสิบ่ลื่นเนาะค่ะ ถึงสิมีหินจั่งซี้มันก็ยังเสียวๆ อยู่เนาะ พี่น้องเนาะ ไปค่ะ ไปทำงานกันต่อเนาะค่ะ นี่ก็คือบริเวณรอบๆ แฟลตค่ะ รอบๆ แฟลตเถ้าแก่เพิ่นซื้อไว้เนาะ เพิ่นบ่อึดเงินเพิ่นก็ซื้อไว้เนาะค่ะ ซื้อไว้เพราะว่ามันก็มีเหตุผลที่เพิ่นซื้อแฟลตหม่องหั้นหม่องนี้ไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีเหตุผลของเพิ่น คือการแบบว่า หมุนเงินเพิ่นน่ะค่ะ เอาเงินไว้หม่องใดก็บ่มีหม่องไว้แล้วเนาะ เพิ่นก็หาซื้อไว้จกหลอกแจกแหลกไว้เบิดซุหม่องล่ะจ้ะ มื้อนี้ลมแฮงคักๆ พี่น้องจ๋า ไปทำงานนำต่อเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะ ทำงานกันไปเรื่อยๆ ขึ้นไปนี่ค่ะ ขึ้นไปชั้น 2 เนาะจ้ะ ต้อก็ทำงานบ้านเถ้าแก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ บัดนี้ต้อก็สิกลับไปโรงงานเนาะค่ะ กลับไปโรงงานแล้วก็สิพอดีเลิกเนาะค่ะ พอดีเลิกก็สิได้ไปซื้อกับข้าวต่อ ไปทำกับข้าวที่บ้านต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ต้อก็สิรายงานพี่น้องไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ไปนำกันกับต้อไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ นี่ก็ถ่ายจากมุมแฟลตบ้านเถ้าแก่เนาะค่ะพี่น้อง ฟ้ามื้อนี้บ่มีแดดจักเม็ดค่ะ มีแต่ลมเนาะค่ะ มีแต่ลม ต้อก็ถ่ายอยู่หม่องระเบียงเนาะค่ะ ถ่ายตรงมุมแฟลตนะคะ ลมแฮงค่ะพี่น้อง เบิ่งนะจ๊ะ หิมะก็หลาย ลมก็แฮง อากาศก็บ่ติดลบเด้อค่ะ มื้อนี้อากาศก็เย็นจ้อยๆ เนาะค่ะ อากาศบวกเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ ไปค่ะ ไปโรงงานกันต่อ ลุยงานกันต่อค่ะ ไปทำงานหม่องโรงงานกันต่อเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ถนนก็ย่างบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ต้อต้องไปหาแนวมาใส่รองเท้าจั่งซี้เนาะจ้ะ เราต้องใส่เหล็กตรงรองเท้านะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าถนนมันเดินไม่ได้ค่ะ มันเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็ง เราก็ต้องหาตัวนี้มาใส่รองเท้านะคะ ตัวนี้เนาะจ้ะ หาเหล็กใส่รองเท้าเนาะจ้ะ บัดนี้ มื้อนี้บ่ได้ใส่ไป มื่นว่าซั่นค่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปหาคู่เบิ่งอันที่ซื้อไว้เนาะค่ะ ต้อก็สิเอาไปให้ลูกชายคู่หนึ่งเนาะค่ะ แล้วของต้อก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เราต้องเตรียมตัวอย่างดีสำหรับหน้าหนาวนะคะ ถ้าเฮาเป็นใส่รองเท้าหน้าหนาวก็จริง แต่ว่ามันตัวนี้สิช่วยได้เยอะค่ะ เพราะว่าตัวนี้สิเป็นเหล็กเกาะน้ำแข็งนะคะ ก็คือล้อรถล่ะค่ะ ล้อรถกะ คันมีอันใดเป็นเหล็กมันก็สิเกาะน้ำแข็งได้จั่งซี้เนาะค่ะ คันเป็นอันใดบ่เป็นเหล็กมันก็คือรองเท้าธรรมดา รองเท้าหน้าหนาวก็จริง แต่ว่ามันบ่มีเหล็กเกาะ คือล้อรถต้อเนี่ยมันบ่มีเหล็กเกาะ มื้อนี้ก็มื่นตุยรวยตุยรวยอยู่เนาะพี่น้อง จ้ะ มื้อนี้มีแนวเว้าให้พี่น้องฟังอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ไปซื้อกับข้าวเนาะค่ะ ไปซื้อกับข้าวสิเว้าให้พี่น้องฟัง อันนี้วางไว้นี่ก่อนเนาะจ้ะ ค่ะ มื้อนี้ต้อมีเรื่องเว้าให้พี่น้องฟังค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ไปซื้อกับข้าวกับลูกชายเนาะค่ะ <laughs> เลิกงานเนาะจ้ะ เลิกงานแล้วไปซื้อกับข้าว ไปซื้อกับข้าวแล้วสิมาจ่ายตังค่ะ พี่น้องเอ้ย เฒ่าคักอีหลีต้อเนี่ย เพิ่งฮู้ว่าเจ้าของแบบว่า ก็ฮู้อยู่ดอกค่ะว่าเฒ่าแล้วค่ะ แก่แล้ว แต่แบบว่าก็บ่ถึงกับปานนี้เนาะค่ะ ก็ไปแบบว่า ลูกบัตร สาเหตุคือแบบว่า ลูกชายต้อก็จ่ายบ่ได้เนาะค่ะ บัตรเขาล็อกไว้เนาะค่ะ ตอนไปเมืองไทยน่ะ เพิ่นใช้เงินหลาย เพิ่นเอาเงินบัตรเพิ่นไปรูดอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ เอาบัตรไปรูดเมืองไทย บัดทีนี้ทางธนาคารทางนี้เขาก็เลยบล็อกไว้เนาะค่ะ เพื่อแบบว่า เพราะว่าเราไม่ได้แจ้งเขาไว้ว่าเราจะเอาบัตรเราไปใช้ที่เมืองไทยนะคะ เอาไปใช้หลาย เขาก็เลยล็อกไว้ค่ะ กันแบบ คนอื่นเอาไปใช้เนาะค่ะ เขากันไว้เนาะค่ะ บัดนี้ลูกชายก็บ่มีบัตรจ่ายเงินเนาะ จ่ายค่ากับข้าวเนาะค่ะ ก็สิยืมบัตรแม่นะพี่น้องค่ะ เอ้ย แต่อยากอายคัก ต้อหั่นน่ะ ก็สิจ่ายให้ลูก จำรหัสก็บ่ได้พี่น้อง จำรหัสบ่ได้ กดแล้วก็กดอีก มันอิหยัง เทิงโทรหาลูกสาว ลูกสาวก็บ่ฮู้แม่ โทรหาสามี โทรมา โทรมาก็ว่าบ่ฮู้ โอ๊ด แม่จำบ่ได้ สิจ่ายแบบใดก็จ่ายบ่ได้ค่ะพี่น้อง ลืมรหัสเบิดทุกอันแหม สมองไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สมองต้อไปเบิดแล้ว มาที่นี่โชคดีอย่างหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง มีคนไทยคนหนึ่งที่รู้จักกันเขาว่า น้า น้าต้อ เป็นหยังพะนะ เพิ่นถามเนาะค่ะ ก็เลยว่า จำรหัสบ่ได้ ก็เลยว่า เพิ่นก็เลยมาจ่ายให้นะคะพี่น้อง ก็เลยได้ เพิ่นก็จ่ายให้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เทิงอยากอาย เทิงอยากอาย เทิงหนหวยเจ้าของ โมโหเจ้าของ จนออกฮ้อนโต วืบ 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 ไฟไหม้โตเจ้าของนะพี่น้อง เทิงเกรงใจคนที่อยู่คัดสรรเนาะค่ะ คนที่อยู่แคชเชียร์แหม พี่น้องจ๋า นี่แหละ มาเว้าเรื่องความโง่ ความเฒ่า ความแก่ให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็ได้แนวกินมาให้ลูกให้ผัวอยู่ดอก เพราะว่ามีคนไทยคนนั้นเพิ่นใจดีจ่ายให้เนาะค่ะ ก็คนรู้จักกันนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บังเอิญเพิ่นก็มาพอดี คันแม่นเพิ่นบ่มาแม่นตายเลยพี่น้องขา บ่ได้กินข้าวดอก ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งผัวทั้งเต้านะคะพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะเว้าให้ฟังเรื่องความเฒ่าเนาะพี่น้อง ซกมกก็อยู่นี่ โง่ก็อยู่นี่ เฒ่าก็อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ต้อหล้าพาเพลินเบิ่งเอาเด้อค่ะ ก็จั่งว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ล่ะเนาะ ต้อหล้า มันก็พาเพลินผีบ้าผีบอไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ต้อหล้าผีบ้าเนาะค่ะพี่น้อง บ่หาเอาแนวความเครียดมาใส่สมองปานใดดอก มันผีบ้าผีบอเนาะพี่น้องเอ้ย สิเว้าให้ฟังเรื่องความโกรธความเกลียดครับ ไอ้ความโกรธความเกลียด ความโมโห ต้อสินั่งเว้าให้ฟังคักๆ เลยค่ะว่าเป็นหยังต้อคือโกรธเกลียดบ่ได้ เป็นหยังคือเป็นบ้าเป็นบอจั่งซี้เนาะค่ะ ต้อสิเว้าให้ฟังดอกนะ มื้อใดว่างๆ ต้อสิเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หิวก็หิวเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ ได้ขนมมากินอีกแล้วล่ะค่ะ ว่าสิลดหุ่น มื้ออื่นจั่งลดเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นจั่งลดค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นจั่งลดเนาะค่ะ หุ่นเนาะ